อืม
พี่วิรุธกำลังจะบอกว่าแต่ละตำแหน่งมีมูลค่าของตำแหน่งนั้น
คือมันก็ละเอียดขึ้นไม่ใช่ตั้งไปแล้วให้จะให้มันมาส่ง
ๆครับ
นะฮะตามอัธยาศัยมันไม่
ครับ
อืม
แน่นอนเนี่ยมันนั่งมานั่งรอมันอยู่
อืม
ชี้ชัดไปเลย
เอามาก่อนเลย
อ๋อ
ความหมายคือประมาณเนี้ย
เฮ้ยเดี๋ยวนะเอามาก่อน
ก็คือสมมุติว่าอ่ะ
ก็คือเอามากี่กิโลว่ามาก่อน
สมมุติเมื่อสักครู่
แล้วไม่ต้องส่งส่วยก็ได้
ประมูลกันเหรอ
ก็ไม่ใช่ประมูลหมายว่าก็นี่แหละ
ก็ประมาณนั้นนะก็ประมาณนั้นนะ
อ๋อแล้วพี่รู้ได้ไงว่าผมจะไม่ชิงกับพี่ผมเป็นรองอ่ะ
ก็ อ้าวก็
อ่า
รองผู้กำกับมีอีกคนพี่โรงพักหนึ่ง
ก็เยอะแยะไปแล้วบางทีก็คุยกับคนนี้ไว้แล้วนะโอเคแน่นอนแล้วอีกคนมันมามันเหนือกว่า
อ๋อที่เรียกว่าสายใครสายมันน่ะเหรอ
ไอ้นี่ก็หายไป
ไอ้ยะ
ไอ้คนนี้ได้
ครับ
เบื้องหลังการได้คือมันให้มากกว่า
อ่านี่ไงผมก็เลย
อ๋อ
เอ๊ะทำไมคุณไพศาลงงอะไร
จะบอก
ผมไม่รู้พี่ผม
นักหนา
virgin
<laughs> ผมผมก็เลยจะบอกว่ายกตัวอย่างเมื่อกี้คุณไพศาลคุณอยู่สนเอใช่ไหมสมมุติคุณอยากจะขึ้นเป็น
เออ
รองผู้กำกับคุณก็จ่ายเท่านี้
เออ เฮ้ยระดับพี่ไม่เอารองผู้กำกับน้อง
รองผู้กำกับ
ผู้กำกับ
รองผู้กำกับว่าจ่ายนิดๆหน่อยๆ
ผู้กำกับเออ
อ่า
เออ
ไม่หัวหน้าหน่วยหัวหน้าหน่วย
คุณเนี่ยขึ้นเป็นผู้กำกับ
คุณแดนนี่เข้ามา
ป้าบสมมุติคุณคุณ
สารวัตร
อ่า
ให้ห้าล้าน
อ่า
ไม่พอผมให้สิบผมขึ้นเลยอย่างนี้เหรอ
อ่า โอ้ย
อย่างนี้เหรอฮะ
คงคงไม่มีใครจากห้าไปสิบหรอกห้าไอ้นี่ให้ทั้งหกทั้งเจ็ด
ครับ อ่า
ไม่แดนนี่ขอขออนุญาตพูดนอกเรื่องมึงหยามกูมากเลยนะ
ครับ
กูให้ห้ามึงมาให้สิบโอ้ยมึงเอาไปเลยถ้างั้นอ่ะ
<laughs> ยกตัวอย่างยกตัวอย่าง ยกตัวอย่าง
เออแล้วไงต่อ
เพราะฉะนั้นตอนนี้คือกำลังมาถึงเรื่องตัวเลข
อ่า
ตัวเลขของแต่ละตำแหน่งชัดเจนเลยไหมครับว่าตำแหน่งนี้ต้องเป็นมูลค่าเท่าไหร่หรือขึ้นอยู่กับพื้นที่หรือขึ้นอยู่กับอะไร
เกรด A เกรด
อืม
B เกรด C ใช่ไหมอ่ะ
มันไม่ได้มีความชัดเจนที่จะทำบัญชีหรือจะไปอะไรแต่ไม่ที่รู้กันมันใช้คำว่ารู้กันรู้กันระหว่าง
ครับ ครับ
อืม
คนวิ่งกับคนจะ
อ่า
อืม
แต่งตั้ง
ครับ
อืม
ใช่ไหมคุณก็ต้องประเมินเอาเองว่าคุณไปอยู่ตรงนี้
เช่น ครับ
คุณจะหาได้เดือนเท่าไหร่
อืม
อืม
แล้วคุณจะให้เท่าไหร่ ถ้าคุณไปประเมินพลาดเหมือนสำรวจตลาดแล้ว
ครับ
ไปพลาดไปลงทุนพลาด
อ่า
ไปอยู่ตรงนี้ไปอยู่ตรงนี้ในตำแหน่งนี้คุณจะหาเงินได้เท่าไหร่
บางทีขาดทุน ใช่
มีแบบนี้ก็เลย
โอ้ยก็มีสิ
ผมผมกำลังคิดว่าและใครเป็นคนตั้งตัวเลขตั้งบรรทัดฐานอะว่ามันต้องตำแหน่งนี้หนึ่งล้านตำแหน่งนี้สองล้านตำแหน่งนี้ห้าล้าน
เขา มันก็เลยเกิดการที่เรียกว่าจับให้รู้จักกับมาคารวะในแต่ละพื้นที่ไง
อ่
ใช่
อ๋อสแกนสกรีนพื้นที่ก่อนสแกนก่อนเลย
า
อ่าเขาต้องไปสำรวจตลาดก่อน
สำรวจตลาด
ว่าหารายได้ได้เท่าไหร่ ควรจะลงทุนเท่าไหร่คุณให้เขามากว่าคุณไปเก็บไม่ได้คุณขาดทุนสิ
คือกลายเป็นการลงทุนพอการลงทุนเกิดขึ้นปุ๊บเราก็ต้อง
เอา อืม
ต้องอ่ะเอาอย่างแรกต้องเอาเท่าทุนก่อนปุ๊บแล้วจะทำกำไรได้ภายในกี่เดือนกี่ปีอย่างเงี้ยเหรอฮะ
โอ้โห
ก็แน่นอนบางคนก็ขาดทุน
ไอ้ชิ
อ๋อมีขาดทุนด้วย
มีระยะหนึ่งที่มีโควิดเนี่ยบางทีก็วิ่งไปแล้วทะเลอะทะละมีโควิดเข้ามาสามปี
ครับ
เออ
ครับ
ไอ้คนที่ไปอยู่ขาดทุนเลย
ขาดทุน
เพราะสถานบันเทิงก็ปิดใช่ไหม
ขาดทุน ครับ
นู่นนี่ก็ปิดความเคลื่อนไหวทางธุรกิจเศรษฐกิจมันชะงัก
ก็ ครับ
รายได้ก็ลดลง
อ๋อเป็นตำรวจมีขาดทุนได้ด้วยเหรอครับ
ก็ไอ้ผู้ที่วิ่งไปเนี่ยขาดทุนบางช่วงเวลา